เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอที่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ว่าทำไมวีดีโอเกมถึงมีราคาแพงนะครับ เอ่อก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของวิดีโอเนี่ยผมต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นว่าหนึ่ง มันจะเป็นวิดีโอที่ยาวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะฟังแบบเต็มอิ่มจุใจไปหาขนมไปหาน้ำไปเข้าห้องน้ำทำงานอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วมาฟังกันยาวๆ สอง คือบทความนี้เป็น เรื่องที่ผม research เยอะที่สุดตั้งแต่ทำวิดีโอมา มีข้อมูลประมาณแบบ ห้าหก หน้าด้วยกัน ผมไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะฮะ เราก็จะมา อธิบายไล่เรียงกันไป ถึงประเด็นเกี่ยวกับ ตัว วิดีโอเกมว่าทำไมมันถึงมีราคาแพงแล้วกัน เพราะฉะนั้นผม ผมอยากจะให้มันเป็นประโยชน์กับ กับทุกๆคนที่มีความอยากรู้ในจุดนี้ แล้วก็ยังไงผมไม่ผมไม่ค่อยขอเท่าไหร่ยังไงก็ฝากรบกวน แชร์บอกต่อกันด้วยนะครับผมยังไงก็ฝาก Subscribe หรือว่า ช่วยแชร์ตัววิดีโอผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นการ ขอบคุณอย่างสูงนะครับผม เอาละเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยว่าทำไมวิดีโอถึงแพงครับ เอ้ยทำไมวิดีโอเกมถึงแพงครับ วิดีโอเกมเนี่ย ทุกวันนี้ปกติเนี่ยในราคามาตรฐานสากลโดยเฉพาะอย่างตลาดใหญ่ในอเมริกาที่เราอ้างอิงกัน มันจะอยู่ที่ หกสิบ เหรียญ ถามว่าใครกันที่เป็นคน มีอำนาจในการตัดสินใจว่าวิดีโอเกมแต่ละตัวทำไมถึงจะต้องราคามีมาตรฐานอยู่ที่ หกสิบ เหรียญ คำตอบของคำถามนี้ก็คืออยู่ที่ตัว Publisher ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Publisher คืออะไรในใน ในระดับเบื้องต้นของการสร้างวิดีโอเกมเนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์หลักอยู่ สอง เจ้าใหญ่ๆ ที่เขาจะต้องประสานงานกัน นั่นก็คือเกม Developer หรือทีมพัฒนาเกมกับ Publisher ที่เป็นคนกลางตัวแทนจำหน่ายนะครับผม Developer เนี่ยในโลกนี้บางคนเขาหลายๆทีมนะจะเป็นมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นศิลปินสูง คือเขาจะมองว่างานของเขาเป็นงานฝีมือ หรือเป็นงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะเขาจะมีความสามารถในการ ทำตัวงานทำเนื้องานออกมาได้ดีก็คือ สร้างเกมคิดระบบ graphic design เนื้อเรื่องอะไรต่างๆ Developer จะรับหน้าที่ตรงนั้นไป แต่บางทีบางทีมเขาก็ไม่มีความรู้ในด้านธุรกิจนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องประสานงานกับเจ้าของเครื่องยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องทำโฆษณา พี อาร์ ตัวเกมของเขาในระดับไหน เกมเขาจัดอยู่ในฟอร์มประมาณไหน แล้วควรจะใช้อะไรยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น Publisher ก็จะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานงานตรงนี้ให้นะฮะ เมื่อเกมเสร็จแล้วเขา Publisher ก็มีหน้าที่ในการเอาไปขาย อ้อ ก่อนที่จะลงลึกกันไป มากกว่านี้ก็คือราคา หกสิบ เหรียญเนี่ยเป็นราคาเกมมาตรฐานของประมาณคอนโซล และ พี ซี และ Handheld อะไรทำนองนี้นะ เอ่อพวกเกม mobile อะไรแบบนี้ผมไม่มีความรู้เกม Free to Play ผมก็ยังไม่ไม่รวมอยู่ในนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจำกัด scope กันแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ ทีนี้ว่าตัว Publisher เนี่ย เอ่อ เขาจะทำหน้าที่หลักๆของเขาก็คือการ จ่ายค่าการตลาดนะครับ ค่า marketing หรือการโฆษณา เอ่อแล้วก็ทำการจัดจำหน่ายให้ และในหลาย ๆ ครั้ง Publisher ก็ทำหน้าที่ในการลงทุนสร้างเกมให้ด้วยนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตอ่านนะ เพราะเนื้อหามันเยอะ บางครั้ง Publisher ออกทุนในการสร้างเกมให้ด้วย ถ้า dev ทุนไม่พอ แต่การให้ก็ไม่ได้ให้เปล่านะครับ จะมีต้องมีการตอบแทนกันด้วย อย่างเช่นว่า Publisher มีสิทธิ์ในการเก็บกำไรทั้งหมดให้ตัวเองคุ้มทุนก่อนแล้วถึงจะแบ่งส่วนต่างนั้นให้ Developer ยกตัวอย่างนะฮะ ในปีเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะฮะ ค่าย Starbreeze Studio เนี่ย จะตัวเองเป็น Publisher จะช่วยลงทุนสร้างเกม Psychonauts สอง ของค่าย Double Fine ครับ เป็นด้วยวงเงิน แปด ล้านเหรียญ ในสัญญาระบุว่า Starbreeze จะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร มาจ่าย แปด ล้านที่ตัวเองลงทุนไปในการร่วมทุนสร้างก่อน จนกว่าจะได้ แปด ล้านนั้นคืน เมื่อ แปด ล้านนั้นคืนแล้วกำไร ส่วนที่ตัว Starbreeze จะหักเนี่ยจะเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก แปดสิบห้า ก็จะเหลือเป็น หกสิบ นะครับผม อ่า แน่นอนว่าสัดส่วนตัวเลขตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงได้หรือแตกต่างกันไปแล้วแต่ค่ายแล้วแต่เกมแล้วแต่ความสัมพันธ์ระหว่าง Dev และ Publisher บางทีทีม Developer ก็เป็นคนจัดจำหน่ายเกมเองก็มี เพราะบางคนเขาก็มีความรู้ทางด้านการจัดจำหน่ายตัว Product นะฮะ เพราะบางทีเขาเขาก็ทำเอง แต่นั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องมี ต้นทุนในการที่จะ รองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากตรงนั้น ตั้งแต่ staff คนที่จะคอยเดินเรื่องประสานเงินไปจนถึงค่าโฆษณาอะไรต่างๆ ทีนี้ก็เหตุผลว่า ทำไม Publisher ถึงเป็นคนตั้งราคา เกมเป็นส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเขาเป็นคนลงทุนนั่นเองครับ คือจริงอยู่ว่า Developer เอ่อลงทุนในการสร้างลงทุนเวลาเหมือนกันแต่ Publisher เนี่ย เขาใช้เงินทุนในส่วนที่สัดส่วนที่สูงกว่าทำไมเดี๋ยวเราจะค่อยๆว่ากันไปนะฮะ ทีนี้ว่าใน หกสิบ เหรียญ ที่เป็น ราคาป้ายของเกมเนี่ยมันมีการ แบ่งสัดส่วนเป็นยังไง หกสิบ เหรียญต้องจ่ายให้คนเยอะมากอ่าตั้งแต่ Developer ก็ต้องเอา Publisher ก็ต้องเอา ร้านค้าที่เป็นหน้าร้านที่เราไปวางขายอย่างในบ้านเราในเมืองไทยก็มีมากมายหลายร้าน เขาก็ต้องได้เงินเหมือนกัน การเเจ้าของเครื่องก็ต้องให้ส่วนแบ่งเหมือนกันนะครับผม การ ขนส่งการจัดจำหน่ายทุกอย่าง รวมไปถึงต้นทุน ที่เกี่ยวกับค่า marketing ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามัน กินเออมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้สมทบเข้าไปนะฮะจาก budget ในการสร้างเกมเนี่ยบางครั้ง สองถึงสาม เท่าของต้นทุนในการสร้างเกมจริงๆนะครับ เอ่อวงการธุรกิจที่มีลักษณะคล้ายๆกับวิดีโอเกมนี้คือภาพยนตร์ครับหนังโรงของเราเนี่ยแหละบางทีทุนสร้างหนังร้อยล้านแต่ค่าโฆษณาหนังเนี่ยไปอีกร้อยล้านหรือสองร้อยล้านหรือสามร้อยล้านนะมากกว่าราคาตัวต้นทุนสร้างหนังอีกนะทำให้ เอ่อราคามันเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สิต้นทุนอ่ะมันผิด ไปจากที่ คาดเอาไว้ค่อนข้างมาก อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญละ New York Times ครับเคยประมาณการ คาดเดาเอาไว้ว่าหกสิบเหรียญเนี่ยจะมีการแบ่งให้แต่ละฝ่ายยังไงบ้าง ยี่สิบเจ็ดเหรียญในหกสิบนี้ยี่สิบเจ็ดเหรียญหรือประมาณครึ่งหนึ่งจะไปที่ Publisher ซึ่งก้อนนี้จะเป็นก้อนที่ Publisher จะแบ่งกับ Developer นะครับ สิบห้าเหรียญคือกำไรของร้านค้า เจ็ดเหรียญคือเจ้าของเครื่องเจ้าของเครื่องเจ้าของแพลตฟอร์มในที่นี้ก็คือ Sony PlayStation สี่ อ่า Microsoft กับ Xbox One Nintendo กับ Wii Wii U Switch สาม ดี เอส แล้วก็ Valve ด้วยนะครับ พี ซี ก็ได้เหมือนกันนะประมาณเจ็ดเหรียญต่อหนึ่งเกมนะครับผมและสี่เหรียญเป็นค่า จัดทำก็คือค่าปั๊มแผ่นปั๊มคู่มือปั๊มปิ้นปกค่ากล่องพลาสติกและค่าขนส่งด้วยนะสี่เหรียญและอีกเจ็ดเหรียญสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นสัดส่วนที่น่าสนใจเขาบอกว่ามันคือค่า return แผ่น ค่า return แผ่นก็ ผมตามความเข้าใจของผมนะมันหมายความว่าแผ่นเกมทุกแผ่นที่ปั๊มออกมามันไม่ได้ขายได้ครับ มันอาจจะเหลือคงค้างสต็อกหรือว่าขายไม่ออกมันหมดอายุ shelf life ไปซะก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะหักไว้ก่อนเจ็ดเหรียญเพื่อรองรับตรงนั้นอันนี้คือตามความเข้าใจของผมนะถ้าใครมีความรู้ที่ถูกต้องกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะเพราะผมว่ามันเป็นการทำตลาดที่ เขาเรียกว่าอะไรมืออาชีพมากมัน professional มากที่เขามีการคำนวณว่าเอ้ยของมันขายไม่หมดเราจะต้องมีกำไรที่มารองรับส่วนนี้ด้วยนะ อ่ายกเว้นว่าอ่ะสัดส่วนมันคือยี่สิบเจ็ด สิบห้า เจ็ด เจ็ดแล้วก็สี่รวมกันเป็นหกสิบพอดี แต่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกมนั้นจัดจำหน่ายในรูปแบบดิจิตอล สัดส่วนมันอาจจะเปลี่ยนไปมันไม่มีค่าขนส่งค่าปั๊มแผ่นสี่เหรียญแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ เออแล้วก็อาจจะไม่มี สิบห้า เหรียญร้านค้าอ่าใช่ไหม โดยแต่เอ่อตัวดิจิตอลเนี่ยเราละไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ว่าเรามาดู หกสิบ เหรียญตรงนี้จะเห็นได้ว่า ทุกส่วนเนี่ยค่อนข้างจะ fix ไม่มีตัวไหนขยับได้เลยครับ ค่าปั๊มแผ่น ค่าเจ้าของเครื่องเหมือนค่าตงค่า tax มันต้องเก็บอยู่แล้วเอ่อค่าตัว Developer ก็ต้องได้ มีตัวเดียวที่อาจจะ ผันผวนได้นิดหน่อย ปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อยก็คือตัวกำไรของร้านค้า สิบห้า เหรียญ เพียงแต่ว่ากำไรของร้านค้า สิบห้า เหรียญเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้าร้านค้าเอากำไรแค่ สิบ เหรียญ หรือเอากำไรแค่ ห้า เหรียญแล้วขาย volume มันจะได้ไหม ในประเทศอเมริกานะครับ เรื่อง ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นอีกหลาย ๆ ส่วนทั่วในโลกนี้แหละก็คือ ร้านค้าไม่มีอำนาจในการที่จะลดราคาแผ่นเกมได้ตามใจตัวเองนะ แต่ของเมืองไทยรู้สึกจะลดเองตามอัธยาศัย เพราะว่ามันจะทำให้ราคาตลาดนั้นเสียหมดครับ มันจะเสียทั้งระบบโดยรวม ทีนี้ว่ามันก็เลย การที่จะกำหนดให้มีการเซลล์จัดโปรโมชั่น หรือลดลดราคาตัวเกมเนี่ย จะต้องได้รับความยินยอมจากตัวผู้เอ่อน่าจะเป็นตัว Publisher ก่อนด้วยนะฮะ ถึงจะสามารถทำได้ไม่งั้น ต่างคนทุกคนตัดราคาหมดตลาดมันก็จะเสียหมด อ่า บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Publisher ถึงได้มีส่วนแบ่งจาก หกสิบ เหรียญนี้ได้เยอะนักนะ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ ก็เพราะว่าการสร้างเกม Triple A เนี่ย มันใช้ ต้นทุนมหาศาลครับ เกมเกม Triple A ปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเปิดกันอยู่ที่ หกสิบ ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ใช่ Triple A เป็น Indie เป็นดาวน์โหลด เป็นเกมสเกลเล็กก็จะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ อะไร สิบห้า ลดหลั่นกันไปก็ว่ากันไป แต่สำหรับ Triple A เนี่ย ใช้ทุนสร้างของปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราว ห้าสิบ ล้านถึง สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ไม่ใช่บาทนะครับ ลองคูณ ผมเอาเครื่องคิดเลขมาคูณง่ายๆ ห้าสิบ เหรียญเนี่ย ห้าสิบ ล้านสิ ไม่ใช่ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบ ล้านเหรียญเนี่ย คูณตีว่า สามสิบหก แล้วกันนะ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครับ ถ้า สองร้อย ล้านเหรียญ คูณด้วย สามสิบหก ก็ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านครับ นี่คือต้นทุนในการสร้างเกมนะครับผม เอ่อ ผมจะยกตัวอย่างเกมฟอร์มใหญ่ๆนะฮะ Horizon Zero Dawn นะครับ เพิ่งวางขายไปนะครับ มีต้นทุนการสร้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ในขณะที่ Destiny นะครับ ทุนสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับ ก็คือจะแกว่งๆอยู่ใน range นี้นะครับ แล้วทำไมค่าสร้างเกมมันแพงจัง สูตรการคำนวณค่าใช้จ่ายในการสร้างเกมเนี่ย มันจะมีสูตรอยู่ที่คน อุปกรณ์ นะครับ คนอุปกรณ์คือฮาร์ดแวร์ ค่าเช่าพวกสถานที่นะครับ พวก พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเป็นว่าค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็คูณด้วยระยะเวลาครับ คนอุปกรณ์ ค่าเช่า แล้วก็ระยะเวลาเป็นตัวแปร Developer เกรดธรรมดาคนหนึ่ง ใน สหเอ่อในในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีรายได้ แปดหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐต่อปี หาร สิบสอง ออกมาก็คือตกเดือนละ เจ็ดพัน เหรียญ เจ็ดพัน เหรียญเนี่ย คูณเป็นเงินไทยเนี่ย ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น ถามว่าเยอะไหม ต่อเดือนนะ สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น คือถ้าคิดตามอัตราเมืองนอกอะผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกก็เพราะว่าค่าครองชีพทุกอย่างเขาก็แพงใช่ไหมครับ คนเงินเดือน สองแสน ในประเทศไทยก็อาจจะจัดว่าสูงสูงแล้วนะครับผม แต่ว่าผมว่าตีสำหรับเมืองนอกนี่ developer ไม่ใช่ยอดฝีมือไม่ใช่เป็นคนดังอะไรที่ไหนนะ เฉลี่ยเฉลี่ยออกมาเนี่ย คนหนึ่งได้เงินเดือนเดือนละ เจ็ดพัน เหรียญ ถ้าพวกมีชื่อก็จะเยอะกว่านี้ระดับผู้บริหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ว่าทีมสร้างเกม Triple A เนี่ยมันไม่ได้ใช้คนคนเดียวเลยครับ มันใช้คนเป็นร้อยคนครับ ถ้าสมมุติว่าทีมนั้นมีคนหนึ่งร้อยคนเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็จะกลายเป็น เงินเฉพาะค่าเงินเดือนอย่างเดียวนะ เจ็ด พันเนี่ยคูณร้อยเนี่ย เงินเดือนอย่างเดียวเดือนละเจ็ดแสนเหรียญครับ เจ็ดแสนเหรียญถ้าคูณสิบสองเดือนก็ประมาณแปดล้านกว่าเหรียญครับต่อปี นี่แค่เงินเดือนอย่างเดียวนะ แปด ประมาณแปดล้านสี่เนี่ยแปดล้านเหรียญต่อปีเนี่ย แล้วถ้าเกมที่ต้องใช้คนสร้างระดับ สองสามร้อยล้าน สองสามร้อยคนน่ะคูณสามเข้าไป กลายเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านเลยครับ กลายเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านต่อเกม Triple A นะครับ นี่คือหนึ่งปีในการสร้างนะครับ เพราะเราคำนวณ สิบสอง เดือน ถ้าเกม Triple A เกมนั้นเฉลี่ยโดยทั่วไปในตลาดเรารู้กันอยู่แล้ว Triple A หนึ่งเกมใช้เวลาอย่างต่ำก็ สองถึงสาม ปี คูณเข้าไปอีกนะฮะ จาก ยี่สิบสี่ ล้าน คูณ สาม ปีกลายเป็น เจ็ดสิบสอง ล้านครับ ยี่สิบสี่ ล้านคูณ สอง ปีก็เป็น ห้าสิบ ล้านครับ มันจะไม่ถึงได้ไงครับ นี่เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวเนี่ยล่อกันไป เจ็ดสิบ ล้านนะฮะ ยังไม่รวมค่าอุปกรณ์ ยังไม่รวมค่าเช่าอุปกรณ์ก็แน่นอน เกมมันไม่ได้สร้างโดยใช้ปากกากับกระดาษฮะ มันก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ มันต้องมี dev kit มันต้องมี นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด และยังจะมีค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตที่ต้องมีอยู่แล้วทุกออฟฟิศนะครับ สมมุติว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมทุกอย่างค่าใช้จ่ายพวกนี้อีกปกิณกะรวมกันออกมาเป็น เก้าสิบ ล้านครับ เก้าสิบ ล้าน ต้นทุนในการสร้างเกม เก้าสิบ ล้านเหรียญ เพราะว่าเมื่อกี้เรา เอ่อบอกว่าตัวเกมเนี่ยสร้างอยู่ที่ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองร้อย เก้าสิบ ก็กลางๆแล้วกัน เก้าสิบ ล้านเนี่ย ถ้า Publisher ได้แผ่นละ สามสิบ เหรียญ เก้าสิบ ล้าน หารด้วย สามสิบ พวกเขาต้องขายเกมได้ สาม ล้านก๊อปปี้ครับ ถึงจะได้กำไรนะ ถึงจะเริ่มได้กำไรคืนมานะครับ และนี่คือยังไม่รวมค่า Marketing นะครับ เพราะเราบอกเราบอกแล้วว่าค่า Marketing จะ double หรือ triple คูณ สอง คูณ สาม ของค่า Developer นะครับผม ก็มันก็ยิ่งทำให้ Develop เอ่อตัว Publisher จะต้องได้เปอร์เซ็นต์จาก หกสิบ นั้น ถึงครึ่งหนึ่งนะฮะว่าทำไมเขาถึงได้ถึงครึ่ง ฟังดูบ้าบอไหมผมรู้สึกว่ามันแบบ ค่า marketing ค่าค่าสร้างเกมทุกอย่าง มันบ้าบอมาก แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่แบบ Developer กับ Publisher มันจะได้เงินคืนจากการ ขายเกมเนี่ย เอ่อ อันนี้สืบย้อนไปนิดนึงนะครับ ในช่วงยุค เก้าสิบ นะครับ Triple A เกมหนึ่งเนี่ย ยุค เก้าสิบ น่าจะประมาณสมัย Super Famicom อะไรเงี้ย ใช้เงินในการสร้าง สาม ล้านเท่านั้นนะครับ แล้วราคา หกสิบ เหรียญเนี่ย อยู่กับเซตกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว ชัดเจนแน่นอนก็คือในช่วงยุค พี เอส สาม กับ Xbox สามหกศูนย์ ราคาเกม Triple A คือ หกสิบ เหรียญ ก่อนย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็ หกสิบ อยู่นะครับ สมัย พี เอส สอง จนถึงซูเปอร์ผมคิดว่าก็น่าจะมีอยู่นะ หกสิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญประมาณนี้ เรายังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาครับ นั่นคืออัตราเงินเฟ้อครับผม ผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ ผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจที่ลึกซึ้ง แต่ผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆว่าเงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้าและบริการในตลาดแพงขึ้นเอง เรื่อยๆทุกปีเพื่อมันเหมือนแบบว่าค่าใช้จ่ายในการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนของทุกอย่างอ่ะมันเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะราคาแพงขึ้นแหละพูดง่ายๆยิ่งนานวันราคาก็จะแพงขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมัยผมเกิด น้ำมันลิตรละแปดบาทเบนซินเนี่ยแปดบาทเก้าบาทถ้าใครอายุไล่ๆกันก็คงจะเคยเห็น จนทุกวันนี้ผมอายุสามสิบกว่าแล้วผมราคาน้ำมันเบนซินก็เหมือนเหมือนอย่างนั้นนะครับเหมือนเดิมยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทสี่สิบบาทอะไรเงี้ยผมก็ค่อยๆเห็นมันขึ้นมาตลอดหรือน้ำอัดลมที่เมื่อก่อนขวดแก้วขวดหนึ่งขวดห้าบาทใครทันไหม ทุกวันนี้ขวดแก้วขวดหนึ่งก็เป็นสิบบาทนะครับมันมันเป็นราคาที่ขึ้นแล้วก็ไม่เคยลงเลยนะครับ ทำให้ เกมเนี่ยวิดีโอเกมเนี่ยเป็นสินค้าที่แปลกประหลาดที่สุด ในบรรดา consumer product ว่า ในเมื่ออาหารเครื่องดื่ม น้ำมันทุกอย่างมันแพงขึ้นแต่เป็นสิบปีแล้วนะที่วิดีโอเกมยังหยุดราคาตัวเองอยู่ที่หกสิบเหรียญนะครับ ทีนี้ว่าเท่ากับว่าจริงๆแล้วอะราคามันควรจะขึ้นมาตั้งนานแล้วนะ คำนวณกันต่อไป อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยย้อนหลังร้อยปีของโลกเนี่ยย้อนกลับไปร้อยปีเนี่ยจะอยู่ที่ตกปีละ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าทุกยี่สิบปีราคาสินค้าจะต้องเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวครับก็ของที่เคยราคาแปดบาทยี่สิบปีผ่านมาก็จะต้องสิบหกบาทอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อัตราเงินเฟ้อของโลกของโลกเนี่ยสูงถึง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความว่าเกมที่เคยราคา ห้าสิบ เหรียญเมื่อปี เก้าเก้า ราคาปัจจุบันจะต้องกลายเป็น เก้าสิบห้า เหรียญ เกมที่ราคา หกสิบ เหรียญ ปัจจุบันควรจะต้องราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญ นี่คือราคาที่ควรจะเป็นในปัจจุบันของเกมนะ คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย ปัจจุบันเกมมันควรจะราคาแพงขึ้นแล้วครับ ซึ่งถ้าเราลองคิดดูดีๆ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญ หนึ่งร้อยสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะไปคล้ายคลึงกับอะไรรู้ไหมครับ Season Pass ไงครับ เอ่อ ทุกวันนี้วิดีโอเกมเมื่อออกมามันจะพวกเกมฟอร์มใหญ่มันจะชอบมี Season Pass มาด้วย ชอบพ่วง ดี แอล ซี มาด้วย เกม base ราคา หกสิบ จริง Season Pass ก็จะจะตั้งราคาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปจนถึงพวกโหดๆอย่าง Call of Duty หรือ Battlefield มันก็จะประมาณ ห้าหกสิบ เหรียญ คือ double ค่าเกมไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา หกสิบ ตัว base มาบวกกับ สี่สิบ Season Pass หรือ ห้าสิบ หรือ หกสิบ มันก็จะได้ราคาที่เราคำนวณกันมา เป๊ะๆเลยครับ ปัจจุบันเกม Triple A ที่มี Season Pass ราคารวมกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญฮะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญ ซึ่งมันเป็นราคาจริงที่ที่โลกนี้วิดีโอเกมณปัจจุบันนี้ควรจะมีราคาเท่านั้นพอดีเลย ซึ่งการกระทำที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มกำเนิด Season Pass ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการทดลองแก้ปัญหาระยะสั้นของตัว Developer และ Publisher ครับ เราจะสังเกตว่า Season Pass มีปัญหามากมายในอดีต เช่น ผู้เล่นรู้สึกว่า เฮ้ย Season Pass มันกระจอก มันกระจ้อยร่อย มันโกงเรา ทำไมของที่ได้มันถึงไม่คุ้มเลย ทำไมเรารู้สึกว่ามูลค่าจริงๆของมันเนี่ยไม่มากพอนะฮะ นี่คือ Publisher เขาลองทดลองเรียนรู้กันผ่านมาตลอด แต่อย่างที่บอกมันเป็นการแก้ปัญหาแค่ชั่วคราวเท่านั้น สุดท้ายแล้วทางเลือกที่จะแก้ปัญหานี้มีอยู่แค่สองทาง คือหนึ่ง Developer จะต้องลดสเกลของเกมลงครับ อาจจะลดคุณภาพกราฟิก ลดระบบ ลดต้นทุนการผลิตต่างๆ ใช้คนน้อยลง หรือเนื้อหาของเกมน้อยลง ซึ่งมองในด้านความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมว่าจุดนี้อาจจะยาก เพราะเทคโนโลยีมันก้าวหน้าทุกวัน มันมีการคิดอะไรใหม่ๆ มีระบบอะไรใหม่ๆ ให้เราให้ developer เขาทำได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นการลดต้นทุน ก็ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ Triple A เขาอยากจะทำ แต่ อินดี้เป็นไปได้ อินดี้ Triple A อาจจะเกิดขึ้นไปไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้ยังต้องเจาะลึก ทำกันได้เป็นวิดีโออีกตอนเลยนะ อันนั้นคือ choice ที่หนึ่งคือลดต้นทุนการผลิตเกม choice ที่สองที่ Developer มีทางเลือกก็คือมันจะต้องขึ้นราคาครับ สักวันหนึ่งเกมจะต้องขึ้นราคาแน่นอน ไม่ใช่ราคา base อยู่ที่ หกสิบ เหรียญ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และใครจะเป็นคน จุดประกายให้เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นมาในวงการของเรานะครับผม โอ้ก็ อันนี้หมดข้อมูลที่ผมเตรียมเอามาไว้จะพูดนะ ก็ถือว่าสั้นกว่าที่คิดไว้ตอนแรกนะ แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ ก็ดีแล้ว เพราะอันนี้เป็นผม research เยอะจริงๆนะ จดเอาไว้เยอะมาก แต่ว่าพอมาพูดจริงก็ เร็วกว่าที่คิดก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันนะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เหนื่อยจริงๆนะ ทำวิดีโออันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ